ตั้งรับยังไงให้วันนี้ถ้าเพจเราเนี่ย ยิง ad ไม่ได้นะคะ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่แบบเหมือนแบบประมาณว่า เพจเราทำผิดกฎแล้ว Facebook ปิดการยิง ad แล้วก็แบบทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะโปรโมทเพจเราได้ เนื่องจากเราทำผิดกฎโฆษณานะคะ วันนี้ปุ้ยอยากจะมาบอกสามวิธีว่าทำยังไงให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะเกิดยอดขายได้นะคะ ซึ่งมันมันเป็นประสบการณ์ของปุ้ยเองแล้วก็เกิดจากที่ปุ้ยเนี่ย ได้ไปอุดหนุน <laughs> ร้านขายดีแล้วเห็นไอเดียนะคะว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการตั้งรับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เพราะว่าปุ้ยเห็นข้อความข้อความหนึ่งที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาประสบปัญหาที่ว่าโอ้โหเขายิง โฆษณาขายของใน Facebook เนี่ยเป็นล้านๆเลยอะ่ะเป็นล้านบาทเลยอะ่ะแต่ปรากฏว่าแบบทำผิดกฎปุ๊บแล้วแบบ Facebook ยึดเพจเขาแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะ่ะเราก็เลยแบบเหมือนแบบว่าเราก็มองกลับมาในมุมของเราว่าโอ้โหทำธุรกิจระดับล้านขนาดนั้นคุณไม่ได้สำรองข้อมูลของลูกค้าในช่องทางอื่นเลยเลยหรือหรือว่าฝากความหวังไว้ที่ตะกร้าใบเดียวของ Facebook นะคะพอโดนยึดมาเนี่ยเงินที่ลงทุนไปเป็นล้านเนี่ยก็หายไปในพริบตาเลยซึ่งปุ้ยไม่ต้องการให้เราหลายๆคนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะประมาณนั้นเนาะหรือแม้กระทั่งตัวปุ้ยเนี่ยก็ยังต้องสำรองข้อมูลของลูกค้าเลยหลายๆคน inbox ถามกลับมาว่าแบบยอดขายตกปุ้ยถามกลับไปว่าเคยเก็บข้อมูลลูกค้าไหมเคยเก็บที่อยู่เบอร์โทรไหมนะคะหลายคนก็บอกไม่เคยเพราะว่าเคยชินกับการที่สื่อสารหรือทำการขายผ่าน Facebook นะคะเราเคยชินตรงนี้แต่ว่าความเคยชินเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นหายนะนิดๆของเรานะคะปุ้ยก็เลยจะมาบอกสามวิธีว่าทำยังไงถ้าวันนึงเรายิง ad ไม่ได้แล้วหรือว่า โปรโมทโฆษณาเพจไม่ได้แล้วเรามีวิธีการที่จะเพิ่มยอดขายได้ยังไงบ้างซึ่งปุ้ยทำเป็นประจำเลยอย่างแรกเลยค่ะคุณจะต้องมีในในในทริควิธีของปุ้ยนะคะก็คือปุ้ยซื้อโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่สามารถ broadcast inbox กับลูกค้าใน Facebook ได้เพราะว่าปุ้ยทราบว่าเวลาที่เราปล่อยคอนเทนต์ไปเนี่ยคนในเพจเนี่ยมักจะมองไม่เห็นคอนเทนต์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะมันจะมีจำนวนที่น้อยมากๆแต่ว่าถ้ามีคน inbox เข้ามาหาเราแล้วเราทำใช้ตัวช่วยเครื่องมือเนี่ยค่ะในการ broadcast ส่งข่าวไปหาเขาได้เนี่ยเขาเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคือมีใน inbox หกพัน คนเราสามารถส่งไปได้ทั้ง หกพัน คนแน่นอนสองค่ะเราจะต้องเก็บที่อยู่กับเบอร์โทรลูกค้าแต่ถามว่า ขอเฉยๆเนี่ยหรือเราไม่ได้เก็บเนี่ยเราก็อาจจะย้อนกลับไปที่ inbox เดิมแล้วก็ก๊อปวางเข้าไปใน Excel หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราทำการขายผ่านจดหมายก็ได้ อันนี้อาจจะบอกว่าล้าสมัย แต่ว่าในเมื่อเรายิง ad ไม่ได้ เราก็ต้องส่งการขายไปทางจดหมาย ซึ่งการส่งจดหมาย หนึ่งพัน คนเนี่ย คนมันเห็น หนึ่งพัน คนแน่นอน จำนวนเงินที่เราส่งไปเนี่ยค่ะ หรือเราเสียไปเนี่ยค่ะ มันยังน้อยกว่ายิง ad เนาะ ยิง ad ยังวัดค่าไม่ได้ว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้ แต่ถ้าคุณเขียนคอนเทนต์คม คุณเขียนกลับไปหาลูกค้าเก่าทางจดหมายเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะขายกลับมาได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เขารู้จักเพจใหม่ของเรา ถ้าเราเก็บข้อมูลลูกค้าอยู่นะคะ ข้อที่สามค่ะ ก็คือเก็บลูกค้าเข้า ไลน์ แอด แต่การเข้าเก็บเข้าใน ไลน์ แอด เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะว่าถ้าเกิดเกิน หนึ่งพัน ข้อความเวลาเราส่งข่าวอะไรไปหาลูกค้าเนี่ยมันก็ต้องจ่ายรายเดือนใช่ไหมคะ ปุ้ยเห็นร้านขายเสื้อผ้าร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าเกาหลีนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยขายดีมากเลย เขาไลฟ์สดอะไรตลอดนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็เปิด ไลน์ Square ไลน์ Square เป็น ไลน์ ที่เหมือนกลุ่มสาธารณะของ Facebook อะค่ะ แต่ว่ามันเป็น ไลน์ Square คือเป็นกลุ่มใหญ่ที่สามารถเข้ามาคุยกันมากกว่า ห้าร้อย คนได้ และสิ่งที่เขาทำก็คือเขาให้ลูกค้าเก่าอะค่ะ แอด ไอ ไอ คิว อาร์ code อะเข้ามาที่กลุ่มเนี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยในกลุ่มก็มีการสนทนาเช่น ถ้าเขาได้เสื้อผ้าอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะแจ้งคนในกลุ่มนี้ก่อน หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่ซื้อสินค้าเขาไป แล้วเป็นสินค้ามือสองใส่ไม่ดี หรืออยากจะปล่อยเป็นมือสองก็สามารถที่จะมาปล่อยขายกันในนี้ได้ วิธีการแบบนี้ค่ะ ก็ช่วยให้เราเนี่ย เออไม่กังวลที่จะแบบเอ้ยจะยิง ad ได้หรือเปล่าหรือยิง ad ไม่ได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยปิดไปแล้วข้อมูลลูกค้าก็ไม่ได้เก็บนะคะ YouTube ช่องทางอื่นไม่ได้เก็บเลยจะทำยังไงนะคะ เราก็ต้องเริ่มกลับไปติดต่อลูกค้าล่าสุดที่เรา ได้ทำการส่งอะนะคะ หรือ สถานการณ์แบบนี้เราก็ควรที่จะเริ่มเก็บฐานลูกค้าเก็บข้อมูลลูกค้าแล้ว เพราะแม้กระทั่งเคอรี่อะค่ะ เคอรี่ที่เราไปส่งตามสาขาต่างๆอะเดี๋ยวนี้เขาก็มีการถามเราแล้วนะคะว่า เออส่งอะไร เขาไม่ได้อยากทราบของในกล่องนะคะ แต่เขาจะเก็บเป็นสถิติว่า เราส่งเนี่ยลูกค้าคนนี้ชอบสินค้าตัวเนี้ยไม่แน่หรอก เออเคอรี่ก็อาจจะส่งไปที่คู่แข่งเราแล้วบอกว่า ฐานลูกค้าเหล่านี้เป็นของคุณของเขาของใคร หรือปุ้ยจะบอกเลยว่าถ้าแบบ เพจมันโดนปิดไม่มีข้อมูลฐานลูกค้าเลยจริงๆอะนะคะ มันก็มีอยู่ทางเดียวก็คืออาจจะให้คนที่เก่งทางด้าน ไอ ที อย่างเงี้ย ไปหาฐานข้อมูลหรือซื้อข้อมูลนะคะ ซื้อข้อมูลกลุ่มลูกค้าที่ขายสินค้าคล้ายๆกับเราเพื่อสร้างฐานลูกค้าใหม่แบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นวิธีการที่แก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วสำหรับปุ้ยเนี่ย คือปุ้ยมีการสำรองฐานข้อมูลลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น Gmail นะคะ Gmail เนี่ย พวกแบรนด์ใหญ่ๆ พวก เดอะมอลล์ ห้างหุ้นส่วนต่างๆ เอ็ม เค หรืออะไรเนี่ย เขาจะขอคู่ Gmail เป็นประจำ หรือแม้กระทั่งโรงแรมเนี่ยนะคะ เขาก็จะขอ Gmail ลูกค้า เพราะว่า การการส่งส่งคอนเทนต์ไปทาง Gmail ลูกค้าที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็นได้มากกว่าที่เราจะยิง ad หรือว่าโพสใน Facebook แต่เพียงอย่างเดียว อันนี้ก็มาบอกหลักการป้องกันหรือว่าบอก บอก วิธีการที่จะแก้ปัญหา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามันก็น่าจะเกิดเหตุการณ์ ที่วิกฤตแบบนี้หลายๆ ครั้งอยู่พอสมควร เพราะครั้งแรกตอนที่ยิง ad กันไม่ได้ ช่วงที่ปิด ad ก็ช่วงที่เอ่อ เอ่อ ปีปีนั้นอ่ะใช่ไหมคะที่ว่าเปลี่ยนราชการเนาะแล้วก็มาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตใหญ่เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่เก็บกลุ่มลูกค้าแล้วเราก็ ควรจะไปติดตามหรือว่าทักทายติดต่อแล้วบอกช่องทางใหม่ในการติดต่อเราให้ได้ วิธีการแบบนี้ก็จะช่วยให้ยอดขายเราเนี่ยค่อยๆทยอยกลับมาดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็สอนให้เรารู้ว่า เราอย่าฝากความหวังไว้แค่ ช่องทางโซเชียลเพียงช่องทางเดียวนะคะ ยังมีเว็บไซต์ ยังมี ไอ จี ยังมี YouTube ซึ่งหรือมี ไลน์ แอดซึ่งหรือกลุ่มสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่ง Excel เนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บ ที่อยู่เบอร์โทรลูกค้า นะคะ Gmail อะไรต่างๆเหล่านี้ถือว่า มีประโยชน์กับเราทั้งนั้นเลยนะคะ หรือในการติดต่อหาลูกค้าเก่าเนี่ยเราก็อาจจะ ส่งไปเป็นบัตรเงินสดหรือโบรชัวร์หรือหรือหรือถ้าเราอยากได้ฐานลูกค้าใหม่เราก็อาจจะจัดโปรโมชั่นสำหรับ คนที่เปิดใจใช้สินค้าเราครั้งแรก วิธีการแบบนี้จะทำให้เราได้ Gmail ได้เบอร์โทรลูกค้ากลับมาเช่นกัน อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่เพจคุณโดนปิดหรืออะไรไปแล้วนะคะ แล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ถูกปิดหรืออะไรก็ควรที่จะไปเคลียร์หลังบ้านนะคะ ไปเคลียร์หลังบ้านว่ามันมีคอนเทนต์อะไรที่เสี่ยงไหม ถ้าเสี่ยงก็ลบให้หมดนะคะ วิธีการว่าเพจเราเนี่ยจะโดนเพ่งเล็งหรือเปล่าเนี่ย วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราเข้าไปที่หน้าคอมของเราแล้วก็กดไปที่เพิ่มเติมนะคะ มันจะมีคำว่าคุณภาพของเพจนะคะ ให้เราเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่าถ้าเป็นสีเขียวเลยก็คือคุณภาพดี แปลว่าเราไม่เคยทำอะไรที่เสี่ยงหรือว่าโอกาสที่จะโดนปิดเนี่ยก็อาจจะไม่มี แต่ว่าถ้ามันเกิดสัญญาณเตือนตรงนั้นตรงคุณภาพเพจคุณเนี่ย Facebook เตือนคุณแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้คุณรีบไปเคลียร์ตัวเองนะคะ ก็คือเข้าไปที่เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อมันจะมี เมนูเมนูนึงอะค่ะ ก่อนคุณภาพของเพจอะค่ะ กดไปตรงนั้น แล้วเราก็ไปพิมพ์ keyword พวกเลขพัสดุพวกเบอร์โทรหรือข้อมูลลูกค้าเนี่ยใส่ไปตรงนั้น แล้วมันก็จะขึ้นโพสต์ทั้งหมด เราก็สามารถที่จะกดเลือกทั้งหมดแล้วลบได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เบื้องต้นยังไงแล้วก็ลองเอาไป ทำดูนะคะ ซึ่งปุ้ยก็พูดไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่ แต่ว่าถ้าฟังดีๆ คุณจะเห็นวิธีการหรือทางออกที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถติดต่อลูกค้าเก่าได้ เกิดยอดขายเพิ่มขึ้นได้จากสถานการณ์นี้ยังไงนะคะ ทุกวิกฤตมีโอกาสนะคะ และ โอกาสนั้นแหละค่ะ จะทำให้เราเกิดยอดขาย วันนี้ปุ้ยก็มาแชร์ข้อมูลดีๆ ให้กับทุกๆคน ยังไงแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในคราวต่อไปถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะเอามาแบ่งปันกันอีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่ตั้งรับยังไงให้วันนี้ถ้าเพจเราเนี่ย ยิงแอดไม่ได้นะคะ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่แบบเหมือนแบบประมาณว่า เพจเราทำผิดกฎแล้ว Facebook ปิดการยิงแอดแล้วก็แบบทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะโปรโมทเพจเราได้ เนื่องจากเราทำผิดกฎโฆษณานะคะ วันนี้ปุ้ยอยากจะมาบอกสามวิธีว่าทำยังไงให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะเกิดยอดขายได้นะคะ ซึ่งมันมันเป็นประสบการณ์ของปุ้ยเองแล้วก็เกิดจากที่ปุ้ยเนี่ย ได้ไปอุดหนุน <laughs> ร้านขายดีแล้วเห็นไอเดียนะคะว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการตั้งรับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เพราะว่าปุ้ยเห็นข้อความข้อความหนึ่งที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาประสบปัญหาที่ว่าโอ้โหเขายิง โฆษณาขายของใน Facebook เนี่ยเป็นล้านๆเลยอะเป็นล้านบาทเลยอะแต่ปรากฏว่าแบบทำผิดกฎปุ๊บแล้วแบบ Facebook ยึดเพจเขาแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะเราก็เลยแบบเหมือนแบบว่าเราก็มองกลับมาในมุมของเราว่าโอ้โหทำธุรกิจระดับล้านขนาดนั้นคุณไม่ได้สำรองข้อมูลของลูกค้าในช่องทางอื่นเลยเลยหรือหรือว่าฝากความหวังไว้ที่ตะกร้าใบเดียวของ Facebook นะคะพอโดนยึดมาเนี่ยเงินที่ลงทุนไปเป็นล้านเนี่ยก็หายไปในพริบตาเลยซึ่งปุ้ยไม่ต้องการให้เราหลายๆคนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะประมาณนั้นเนาะหรือแม้กระทั่งตัวปุ้ยเนี่ยก็ยังต้องสำรองข้อมูลของลูกค้าเลยหลายๆคน inbox ถามกลับมาว่าแบบยอดขายตกปุ้ยถามกลับไปว่าเคยเก็บข้อมูลลูกค้าไหมเคยเก็บที่อยู่เบอร์โทรไหมนะคะหลายคนก็บอกไม่เคยเพราะว่าเคยชินกับการที่สื่อสารหรือทำการขายผ่าน Facebook นะคะเราเคยชินตรงนี้แต่ว่าความเคยชินเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นหายนะนิดๆของเรานะคะปุ้ยก็เลยจะมาบอกสามวิธีว่าทำยังไงถ้าวันนึงเรายิงแอดไม่ได้แล้วหรือว่า โปรโมทโฆษณาเพจไม่ได้แล้วเรามีวิธีการที่จะเพิ่มยอดขายได้ยังไงบ้างซึ่งปุ้ยทำเป็นประจำเลยอย่างแรกเลยค่ะคุณจะต้องมีในในในทริควิธีของปุ้ยนะคะก็คือปุ้ยซื้อโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่สามารถ broadcast inbox กับลูกค้าใน Facebook ได้ เพราะว่าปุ้ยทราบว่าเวลาที่เราปล่อยคอนเทนต์ไปเนี่ย คนในเพจเนี่ยมักจะมองไม่เห็นคอนเทนต์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ มันจะมีจำนวนที่น้อยมากๆ แต่ว่าถ้ามีคน inbox เข้ามาหาเรา แล้วเราทำใช้ตัวช่วยเครื่องมือเนี่ยค่ะในการ broadcast ส่งข่าวไปหาเขาได้เนี่ย เขาเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คือมีใน inbox หกพัน คน เราสามารถส่งไปได้ทั้ง หกพัน คนแน่นอน สองค่ะ เราจะต้องเก็บที่อยู่กับเบอร์โทรลูกค้า แต่ถามว่าขอเฉยๆเนี่ย หรือเราไม่ได้เก็บเนี่ย เราก็อาจจะย้อนกลับไปที่ inbox เดิม แล้วก็ก๊อปวางเข้าไปใน Excel หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเราทำการขายผ่านจดหมายก็ได้ อันนี้อาจจะบอกว่าล้าสมัย แต่ว่าในเมื่อเรายิง ad ไม่ได้ เราก็ต้องส่งการขายไปทางจดหมาย ซึ่งการส่งจดหมาย หนึ่งพัน คนเนี่ย คนมันเห็น หนึ่งพัน คนแน่นอน จำนวนเงินที่เราส่งไปเนี่ยค่ะ หรือเราเสียไปเนี่ยค่ะ มันยังน้อยกว่ายิง ad เนาะ ยิง ad ยังวัดค่าไม่ได้ว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้ แต่ถ้าคุณเขียนคอนเทนต์คม คุณเขียนกลับไปหาลูกค้าเก่าทางจดหมายเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะขายกลับมาได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เขารู้จักเพจใหม่ของเรา ถ้าเราเก็บข้อมูลลูกค้าอยู่นะคะ ข้อที่สามค่ะ ก็คือเก็บลูกค้าเข้า ไลน์ แอด แต่การเข้าเก็บเข้าใน ไลน์ แอด เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะว่าถ้าเกิดเกิน หนึ่งพัน ข้อความเวลาเราส่งข่าวอะไรไปหาลูกค้าเนี่ยมันก็ต้องจ่ายรายเดือนใช่ไหมคะ ปุ้ยเห็นร้านขายเสื้อผ้าร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าเกาหลีนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยขายดีมากเลย เขาไลฟ์สดอะไรตลอดนะคะแล้วเขาเนี่ยก็เปิด ไลน์ Square ไลน์ Square เป็น ไลน์ ที่เหมือนกลุ่มสาธารณะของ Facebook อะค่ะ แต่ว่ามันเป็น ไลน์ Square คือเป็นกลุ่มใหญ่ที่สามารถเข้ามาคุยกันมากกว่า ห้าร้อย คนได้ และสิ่งที่เขาทำก็คือเขาให้ลูกค้าเก่าอะค่ะ แอด ไอ ไอ คิว อาร์ code อะเข้ามาที่กลุ่มเนี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยในกลุ่มก็มีการสนทนาเช่น ถ้าเขาได้เสื้อผ้าอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะแจ้งคนในกลุ่มนี้ก่อน หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่ซื้อสินค้าเขาไป แล้วเป็นสินค้ามือสองใส่ไม่ดี หรืออยากจะปล่อยเป็นมือสองก็สามารถที่จะมาปล่อยขายกันในนี้ได้ วิธีการแบบนี้ค่ะ ก็ช่วยให้เราเนี่ยเออไม่กังวลที่จะแบบเอ้ยจะยิง ad ได้หรือเปล่าหรือยิง ad ไม่ได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยปิดไปแล้วข้อมูลลูกค้าก็ไม่ได้เก็บนะคะ YouTube ช่องทางอื่นไม่ได้เก็บเลยจะทำยังไงนะคะ เราก็ต้องเริ่มกลับไปติดต่อลูกค้าล่าสุดที่เรา ได้ทำการส่งอะนะคะ หรือสถานการณ์แบบนี้เราก็ควรที่จะเริ่มเก็บฐานลูกค้าเก็บข้อมูลลูกค้าแล้ว เพราะแม้กระทั่งเคอรี่อะค่ะ เคอรี่ที่เราไปส่งตามสาขาต่างๆอะเดี๋ยวนี้เขาก็มีการถามเราแล้วนะคะว่าเออส่งอะไร เขาไม่ได้อยากทราบของในกล่องนะคะ แต่เขาจะเก็บเป็นสถิติว่าเราส่งเนี่ยลูกค้าคนเนี้ยชอบสินค้าตัวเนี้ยไม่แน่หรอก เออเคอรี่ก็อาจจะส่งไปที่คู่แข่งเราแล้วบอกว่าฐานลูกค้าเหล่านี้เป็นของคุณของเขาของใคร หรือปุ้ยจะบอกเลยว่าถ้าแบบ เพจมันโดนปิดไม่มีข้อมูลฐานลูกค้าเลยจริงๆอะนะคะ มันก็มีอยู่ทางเดียวก็คืออาจจะให้คนที่เก่งทางด้าน ไอ ที อย่างเงี้ย ไปหาฐานข้อมูลหรือซื้อข้อมูลนะคะซื้อข้อมูลกลุ่มลูกค้าที่ขายสินค้าคล้ายๆกับเราเพื่อสร้างฐานลูกค้าใหม่แบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นวิธีการที่แก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วสำหรับปุ้ยเนี่ยคือปุ้ยมีการสำรองฐานข้อมูลลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Gmail นะคะ Gmail เนี่ยพวกแบรนด์ใหญ่ๆ พวก The Mall ห้างหุ้นส่วนต่างๆ เอ็ม เค หรืออะไรเนี่ยเขาจะขอคู่ Gmail เป็นประจำหรือแม้กระทั่งโรงแรมเนี่ยนะคะเขาก็จะขอ Gmail ลูกค้า เพราะว่า เอ่อ การการส่งส่งคอนเทนต์ไปทาง Gmail ลูกค้าที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็นได้มากกว่าที่เราจะยิง ad หรือว่าโพสใน Facebook แต่เพียงอย่างเดียว อันนี้ก็มาบอกหลักการป้องกันหรือว่าบอก บอก วิธีการที่จะแก้ปัญหา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามันก็น่าจะเกิดเหตุการณ์ ที่วิกฤตแบบนี้หลายๆ ครั้งอยู่พอสมควร เพราะครั้งแรกตอนที่ยิง ad กันไม่ได้ ช่วงที่ปิด ad ก็ช่วงที่เอ่อ เอ่อ ปีปีนั้นอ่ะใช่ไหมคะที่ว่าเปลี่ยนราชการเนาะแล้วก็มาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตใหญ่เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่เก็บกลุ่มลูกค้าแล้วเราก็ควรจะไปติดตามหรือว่าทักทายติดต่อแล้วบอกช่องทางใหม่ในการติดต่อเราให้ได้ วิธีการแบบนี้ก็จะช่วยให้ยอดขายเราเนี่ยค่อยๆทยอยกลับมาดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็สอนให้เรารู้ว่า เราอย่าฝากความหวังไว้แค่ ช่องทางโซเชียลเพียงช่องทางเดียวนะคะ ยังมีเว็บไซต์ ยังมี ไอ จี ยังมี YouTube ซึ่งหรือมี ไลน์ แอดซึ่งหรือกลุ่มสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่ง Excel เนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บ ที่อยู่เบอร์โทรลูกค้า นะคะ Gmail อะไรต่างๆเหล่านี้ถือว่า มีประโยชน์กับเราทั้งนั้นเลยนะคะ หรือในการติดต่อหาลูกค้าเก่าเนี่ยเราก็อาจจะ ส่งไปเป็นบัตรเงินสดหรือโบรชัวร์หรือหรือหรือถ้าเราอยากได้ฐานลูกค้าใหม่เราก็อาจจะจัดโปรโมชั่นสำหรับ คนที่เปิดใจใช้สินค้าเราครั้งแรก วิธีการแบบนี้จะทำให้เราได้ Gmail ได้เบอร์โทรลูกค้ากลับมาเช่นกัน อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่เพจคุณโดนปิดหรืออะไรไปแล้วนะคะ แล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ถูกปิดหรืออะไรก็ควรที่จะไปเคลียร์หลังบ้านนะคะ ไปเคลียร์หลังบ้านว่ามันมีคอนเทนต์อะไรที่เสี่ยงไหม ถ้าเสี่ยงก็ลบให้หมดนะคะ วิธีการว่าเพจเราเนี่ยจะโดนเพ่งเล็งหรือเปล่าเนี่ย วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราเข้าไปที่หน้าคอมของเราแล้วก็กดไปที่เพิ่มเติมนะคะ มันจะมีคำว่าคุณภาพของเพจนะคะ ให้เราเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่าถ้าเป็นสีเขียวเลยก็คือคุณภาพดี แปลว่าเราไม่เคยทำอะไรที่เสี่ยงหรือว่าโอกาสที่จะโดนปิดเนี่ยก็อาจจะไม่มี แต่ว่าถ้ามันเกิดสัญญาณเตือนตรงนั้นตรงคุณภาพเพจคุณเนี่ย Facebook เตือนคุณแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้คุณรีบไปเคลียร์ตัวเองนะคะ ก็คือเข้าไปที่เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อมันจะมี เมนูเมนูนึงอะค่ะ ก่อนคุณภาพของเพจอะค่ะ กดไปตรงนั้น แล้วเราก็ไปพิมพ์ keyword พวกเลขพัสดุพวกเบอร์โทรหรือข้อมูลลูกค้าเนี่ยใส่ไปตรงนั้น แล้วมันก็จะขึ้นโพสต์ทั้งหมด เราก็สามารถที่จะกดเลือกทั้งหมดแล้วลบได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เบื้องต้นยังไงแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ซึ่งปุ้ยก็พูดไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่ แต่ว่าถ้าฟังดีๆ คุณจะเห็นวิธีการหรือทางออกที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถติดต่อลูกค้าเก่าได้ เกิดยอดขายเพิ่มขึ้นได้จากสถานการณ์นี้ยังไงนะคะ ทุกวิกฤตมีโอกาสนะคะ และ โอกาสนั้นแหละค่ะ จะทำให้เราเกิดยอดขาย วันนี้ปุ้ยก็มาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับทุกๆคน ยังไงแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในคราวต่อไปถ้ามีอะไรดีๆก็จะเอามาแบ่งปันกันอีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ